สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้พบกับ ครูชัยวัฒน์ครุฑบุญในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ในเรื่องวงดนตรีและคุณภาพของเสียงองค์ประกอบดนตรีนะครับมีตัวชี้วัดที่นักเรียนจะศึกษา ด้านล่างนี้นะครับ เรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องวงดนตรีไทยครับ ในวงดนตรีไทยของเรานะครับเราจะแบ่งออกเป็นวง ได้3ประเภทนะครับได้แก่ 1 วงปี่พาทย์วงเครื่องสายและวงมโหรีครับก่อนที่เราจะเรียนนะครับเกี่ยวกับวงดนตรีไทยเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนักเรียนพบเจอวงดนตรีไทยที่ไหนได้บ้างครับ ใช่ไหมครับตามงานโรงเรียนหรือในชุมชนของนักเรียนและนักเรียนรู้หรือไม่ครับเครื่องดนตรีแต่ละประเภทของไทยเราประกอบด้วยกี่ประเภทครับ4ประเภทใช่ไหมครับครูคิดว่านักเรียนทุกคนคงเคยเจอเคยเรียนมานะครับ จากหน่วยก่อนนี้นะครับ4ประเภทได้แก่อะไรบ้างเรามาดูกัน 1. เครื่องดีด 2. เครื่องสี 3. เครื่องตีและ 4. เครื่องเป่าใช่ไหมครับเครื่องดนตรีแต่ละประเภทสามารถนำมาบรรเลงร่วมกันให้เกิดความไพเราะได้โดยการนำเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมาบรรเลงร่วมกันนะครับเกิดเป็นวงดนตรีหรือในรูปแบบการผสมวงดนตรีนะครับซึ่งมีหลายประเภทที่วันนี้เราจะมาเรียนกันมาดูกันครับวงแรกที่เราจะมาเรียนกันนะครับคือวงปี่พาทย์ นะครับวงปี่พาทย์หรืออีกชื่อหนึ่งที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคือวงพิณพาทย์ คุ้นใช่ไหมครับเรามาดูกันวงปี่พาทย์มีลักษณะเป็นอย่างไรวงปี่พาทย์จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าเป็นหลักส่วนใหญ่จะใช้บรรเลงในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานอวมงคลงานพระราชพิธีงานพิธีหรือในงานรื่นเริงต่างๆเรามาดูกันนะครับวงปี่พาทย์เราสามารถแบ่งได้ดังนี้มาดูวงแรกเลยครับ วงแรกนะครับ คือวงปี่พาทย์ชาตรี วงปี่พาทย์ชาตรีมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อคือวงปี่พาทย์อย่างเบานะครับจะใช้บรรเลงประกอบการแสดงหนังใหญ่หรือการแสดงประกอบละครโนรานะครับเรามาดูเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์ชาตรีนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนักเรียนเห็นไหมครับดังภาพเลยนะครับประกอบด้วยปี่นอก1เหลา กลองชาตรี1คู่ฆ้องคู่1คู่โทนชาตรี1คู่และฉิ่ง1คู่นักเรียนครับ อย่าพึ่งใจเย็นๆก่อนนะครับ ฆ้องคู่กับฉิ่ง เราจะใช้นักดนตรี คนเดียวบรรเลงเครื่องดนตรี2ชิ้นโดยอีกมือหนึ่งบรรเลงฆ้องคู่อีกมือหนึ่งบรรเลงฉิ่งเป็นไงบ้างครับนักเรียนคิดว่ามันต้องยากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้บรรเลงจะต้องมีความสามารถในการบรรเลงเป็นอย่างมากเลยครับมาดูวงปี่พาทย์วงถัดไปกัน นะครับ วงปี่พาทย์วงถัดไปที่เราจะเรียนกันคือวงปี่พาทย์เครื่องอะไรเอ่ย เครื่อง5นะครับทำไมถึงเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่อง5นักเรียนรู้ไหมครับเพราะว่ามีเครื่องดนตรีนะครับที่ดำเนินทำนองและกำกับหน้าทับ5ชิ้น และบวกกับเครื่องกำกับ จังหวะที่เป็นฉิ่งอีก1ชิ้นเรามาดูเครื่องดนตรีกันนะครับได้แก่ 1 ตะโพน1ใบ ระนาดเอก1ราง ฆ้องวงใหญ่1วง กองทัด1คู่ปี่ใน1เหลาและฉิ่ง1คู่ครับ มาดูต่อนะครับวงปี่พาทย์เครื่องอะไรเอ่ยเครื่องคู่นะครับ นักเรียนดูแผนผังสิครับต่างยังไงจากวงปี่พาทย์เครื่อง5ครับ ต่างไหม อ๋อใช่ไหมครับมันมีการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามาเป็นคู่ตามชื่อวงเลย มีอะไรเพิ่มเข้ามาครับนักเรียน เก่งมากครับนักเรียนระนาดทุ้มคู่กับระนาดเอกฆ้องวงเล็กคู่กับฆ้องอะไรฆ้องวงใหญ่ ปี่นอกคู่กับปี่ในส่วนที่เหลือนะครับตะโพนกองทัดฉิ่งนะครับยังเหมือนเดิมแต่มีการเพิ่มเครื่องประกอบจังหวะทำให้วงสมบูรณ์ได้แก่ฉาบเล็กกับและมงครับ ต่อมานะครับ นะครับเรามาดูกันวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ ชื่อวงก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่แน่นอนครับเครื่องดนตรีในวงจะต้องเยอะแน่นอนนะครับมีการเพิ่มอะไรเข้ามาจากวงปี่พาทย์เครื่องคู่ครับนักเรียนลองสังเกตดูสิครับ ใช่ไหมครับไหนใครตอบได้ยกมือหน่อย เก่งมากครับนักเรียนมีการเพิ่มระนาดเอกเหล็ก1รางและระนาดทุ้มเหล็ก1รางใช่ไหมครับที่เหลือเครื่องดนตรีเราจะเหมือนกับวงปี่พาทย์เครื่องคู่หมดเลยนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าวงปี่พาทย์เครื่อง5วงปี่พาทย์เครื่องคู่และวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่จะมีลักษณะของเครื่องดนตรีที่คล้ายๆกันเพียงแค่เพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามานะครับ นอกเหนือจากนั้นการบรรเลงวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่เราจะเรียกตามไม้ตีของเครื่องดนตรีระนาดที่บรรเลงนะครับถ้าเป็นระนาดเอกในวงปี่พาทย์นะครับใช้ไม้แข็ง เราจะเรียกว่าวงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่อง5วงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องคู่วงปี่พาทย์ไม้แข็งเครื่องใหญ่เป็นต้นครับส่วนมากนะครับจะใช้ประกอบพิธีสำคัญนะครับต่างๆของคนไทยรวมถึงประกอบการแสดงต่างๆครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในกรณีที่อยากจะให้วงดนตรี นะครับหรือการขับร้องมีลักษณะนิ่มนวลเราจะเปลี่ยนจากไม้แข็งเป็นไม้นวมนะครับมีการปรับเปลี่ยนเครื่องดนตรีในวงนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นปรับเปลี่ยนจากปี่ในเป็นขลุ่ยเพียงอนะครับมีการเพิ่มซออู้เข้ามาทำให้เสียงนุ่มนวลเราจะเรียกว่าวงปี่พาทย์ไม้นวมนะครับและเรียกตามลักษณะของวงอย่างเช่นวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่อง5วงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่และวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องใหญ่ครับนะครับนักเรียนเรามาดู วงปี่พาทย์วงถัดไปกันคือวงปี่พาทย์อะไรครับนักเรียน วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นี้เราจะใช้บรรเลงประกอบละครดึกดำบรรพ์นะครับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นี้นะครับปรับปรุงโดยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับโดยนำแนวคิดจากละครโอเปร่าของชาติตะวันตกมานะครับนอกจากนั้นนะครับลักษณะของวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เราจะใช้เครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นระนาดเอกเพราะว่าระนาดเอกมีบทบาทเป็นผู้นำวงเรามาดูเครื่องดนตรีกันนะครับในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ1เลยระนาดเอก1ราง2ระนาดทุ้ม1รางระนาดทุ้มเหล็ก1รางกองตะโพน1คู่ซออู้1คันขุยอู้1เลากับพวง1อันขุยเพียงอ1เลากองแขก1คู่ของวงใหญ่1วงของหุ่ย7ใบตะโพน1ใบและฉิ่ง1คู่ครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะครับที่นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็น นะครับคืออะไร กลองตะโพนใช่ไหมครับกลองตะโพนมีลักษณะเหมือนเครื่องดนตรีอะไรครับนักเรียน กลองทัดใช่ไหมครับทุกคนคงเกิดความสงสัยแล้ว มันคล้ายกันแล้วมันมีความต่างหรือเหมือนกันอย่างไรนะครับ กลองตะโพนจะมีเสียงที่เบากว่ากลองทัดแต่ลักษณะในการบรรเลงจะเหมือนกลองทัดทุกอย่างเลยครับมาดูนะครับวงปี่พาทย์วงถัดไปกันนะครับคือวงปี่พาทย์มอญ วงปี่พาทย์มอญนะครับในอดีตจะใช้ในงานมงคลและอวมงคล แต่ในปัจจุบันนี้นักเรียนคงเห็นวงปี่พาทย์มอญในงานอะไรครับ งานศพใช่ไหมครับ หรืองานอวมงคล เรามาดูวงปี่พาทย์มอญประเภทแรกกันครับ คือวงปี่พาทย์มอญเครื่องอะไรเอ่ย เครื่อง5นะครับ มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ ได้แก่ระนาดเอก1ราง เปิงมาง1ข้อ ปี่มอญ1เหลาตะโพนมอญ1ใบ ฆ้องมง3ใบ1ชุด ฆ้องมอญวงใหญ่1โค้ง และฉิ่ง1คู่ครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ วงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่เป็นไงครับ มีอะไรแตกต่างจากวงปี่พาทย์มอญเครื่อง5ไหมครับ ชื่อวงก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ว่าเป็นปี่พาทย์มอญเครื่องคู่นะครับ คล้ายกับวงปี่พาทย์ของไทยเราเลยนะครับ มีการนำเอาเครื่องดนตรีนะครับมาเป็นคู่ อย่างเช่นนะครับระนาดทุ้ม1รางคู่กับระนาดเอก1ราง ฆ้องมอญวงเล็ก1โค้ง คู่กับ ฆ้องมอญวงใหญ่1โค้งนะครับ นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มเครื่องประกอบจังหวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉาบเล็กนะครับ ฉาบใหญ่ กลับเป็นต้นครับ นะครับ มาดูประเภทสุดท้ายของวงปี่พาทย์มอญกัน คือวงปี่พาทย์มอญเครื่องอะไรครับ เครื่องใหญ่ใช่ไหมครับ นักเรียนสังเกตดูสิครับว่ามีอะไรบ้างที่ต่างจากวงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ครับ นะครับ เห็นไหมครับ มีการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามาใช่ไหมครับ ได้แก่อะไรบ้างครับ ระนาดเอกเหล็ก1ราง และระนาดทุ้มเหล็ก1ราง ที่เหลือนะครับ เครื่องดนตรีจะคล้ายกับวงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ครับ ในที่นี้นะครับ วงปี่พาทย์มอญเครื่อง5วงปี่พาทย์มอญเครื่องคู่ และวงปี่พาทย์มอญเครื่องใหญ่นะครับ ลักษณะวงจะแตกต่างกันตามขนาดทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสถานที่นะครับ หรือการว่าจ้างในงานแต่ละงานนั้นๆด้วยครับ มาดูวงปี่พาทย์ประเภทสุดท้ายแล้วนะครับ คือวงปี่พาทย์อะไรเอ่ยนักเรียนตอบครูสิครับ วงปี่พาทย์นางหงส์ใช่ไหมครับ วงปี่พาทย์นางหงส์มีลักษณะเป็นอย่างไร นักเรียนลองดูครับ จากที่นักเรียนเรียนวงปี่พาทย์มาทั้งหมดแล้ว คล้ายกับวงปี่พาทย์อะไรครับ วงปี่พาทย์นางหงส์คล้ายกับวงปี่พาทย์เครื่องคู่ของเราใช่ไหมครับ หรือวงปี่พาทย์เครื่อง5นะครับ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเครื่องดนตรีบางชนิดได้แก่นะครับ เปลี่ยนจากปี่ในเป็นปี่ชวา เปลี่ยนจากตะโพนกองทัดเป็นกองมาลายูนะครับ นอกจากนั้นนะครับ วงปี่พาทย์นางหงส์เราจะใช้ในงานอวมงคลเท่านั้นครับ เป็นไงบ้างครับ นักเรียนหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับวงปี่พาทย์ไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวนะครับ นักเรียนลองมาตอบคำถาม พัฒนาความคิดที่ครูมีให้วันนี้ดูสิครับว่านักเรียนจะตอบได้มากหรือน้อยเพียงใดครับ มาดูคำถามข้อแรกของครูกันนะครับ ใครตอบได้รีบยกมือเลยนะครับ เดี๋ยวตอบไม่ทันเพื่อนคำถามข้อแรกของครูมีอยู่ว่า วงปี่พาทย์ชาตรีมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างและสามารถใช้บรรเลงในโอกาสใดบ้างครับครูให้เวลา5วินาที หมดเวลานะครับเป็นไงบ้างดูซิคำตอบที่นักเรียนตอบจะเหมือนกับครูหรือเปล่าเอ่ยคำตอบของครูคือนะครับวงปี่พาทย์ชาตรีจะมีเครื่องดนตรีนะครับประเภทเครื่องเป่าและเครื่องตีนะครับใช้ประกอบหนังใหญ่และละครชาตรีครับ ตอบถูกกันทุกคนเลยใช่ไหมครับนักเรียนเก่งมากครับมาดูข้อที่2นะครับ ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะครับ คำถามของครูมีอยู่ว่าวงปี่พาทย์เครื่อง5วงปี่พาทย์เครื่องคู่และวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ ให้เวลา10วินาทีแล้วกัน เริ่มเลยครับ หมดเวลาครับนักเรียนเรามาดูแนวคำตอบของครูกันว่านักเรียนจะตอบเหมือนครูไหมเอ่ยคำตอบของครูนะครับคือวงปี่พาทย์เครื่อง5นะครับจะมีรูปแบบวงที่เล็กที่สุดครับมีการนำเครื่องดนตรีดำเนินทำนองและกำกับ หน้าทับนะครับ5ชนิดนะครับโดยมีฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีกำกับจังหวะครับส่วนวงปี่พาทย์เครื่องคู่นะครับจะมีการเพิ่มเครื่องดนตรีเข้ามาเป็นคู่ได้แก่นะครับ ระนาดทุ้มนำมาคู่กับระนาดเอกฆ้องวงเล็กมาคู่กับฆ้องวงใหญ่ส่วนวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับวงปี่พาทย์เครื่องคู่แต่จะมีการเพิ่มนะครับระนาดเอกเหล็กและระนาดทุ้มเหล็กครับ เป็นไงบ้างครับตอบได้ใช่ไหมครับคำถามข้อถัดไปนะครับข้อที่3แล้วนะครับลองเรียนลอง จดไว้สิครับว่าตอบได้กี่ข้อแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะครับข้อที่3นะครับคำถามของครูมีอยู่ว่าตั้งใจฟังนะครับ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์มีลักษณะเด่นอย่างไรให้เวลา5วิ หมดเวลานะครับใครตอบได้ยกมือขึ้นเร็ว โอเคนะครับเก่งมากนะครับมาดูคำตอบกันนะครับคำตอบคือลักษณะ ของวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับจะใช้เครื่องดนตรีที่มีเสียงต่ำเป็นหลักได้แก่ขลุ่ยอู้ซออู้ฆ้องวงใหญ่และนาฏทุ้มฆ้องหุ่ยเป็นต้นครับ ตอบได้ทุกคนแน่เลยข้อนี้ใช่ไหมครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียน มาดูคำถามข้อถัดไปกันดีกว่าข้อที่4แล้วนะครับ คำถามของครูมีอยู่ว่า วงปี่พาทย์มอญมีลักษณะเด่นอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาครับนักเรียนมาดู เฉลยของครูกันนะครับลักษณะเด่นของวงปี่พาทย์มอญนะครับจะใช้บรรเลงนะครับประกอบในงานมงคลและงานอวมงคลทั้งนี้นะครับความสำคัญไม่ได้อยู่กับเครื่องดนตรีนะครับแต่จะอยู่กับบทเพลง ในการบรรเลงครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนผ่านไปแล้ว4ข้อเรามาดูข้อที่5กันบ้างครับจะได้เต็มเหมือนข้ออื่นๆหรือเปล่าเอ่ย คำถามของครูมีอยู่ว่าเครื่องดนตรีที่มีลักษณะเด่นของวงปี่พาทย์นางหงส์คือเครื่องดนตรีอะไรครับ ให้เวลา5วินาทีเหมือนเดิมเลยครับ หมดเวลานะครับเครื่องดนตรีลักษณะเด่นของวงปี่พาทย์นางหงส์คือปี่ชวาและกองมาลายูนะครับเพราะว่านะครับจะนำมาใช้ในงานศพนะครับแต่เราจะตัดตะโพนไทยกองทัดและปี่ในออกนะครับ เป็นไงบ้างครับคำถามของครูทั้ง5ข้อ ครูคิดว่านักเรียนของครูได้เต็มกันทุกคนแน่เลยใช่ไหมครับเก่งมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจหลังเรียนกันนะครับ วงปี่พาทย์นะครับที่เราได้เรียนกันไปจะประกอบด้วยเครื่องตีและเครื่องเป่าเป็นหลักส่วนใหญ่จะใช้บรรเลงในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานมงคลและงานอวมงคลครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนวงปี่พาทย์ไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้กันไปเต็มๆเลยนะครับมาดูวงดนตรีประเภทที่2นะครับวงอะไรเอ่ยวงเครื่องสายครูให้เวลานักเรียนลองคิดดูสิครับชื่อวงบอกอยู่แล้วว่าวงเครื่องสายลักษณะวงจะเป็นอย่างไรครับ โอเคครับเรามาดูกันนะครับวงเครื่องสายเครื่องดนตรีนะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีและเครื่องเป่าแต่จะใช้เครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลักนะครับซึ่งปกติวงเครื่องสายนี้เราจะใช้ในงานมงคลต่างๆเช่นงานทำบุญทั่วไปนะครับงานบุญขึ้นบ้านใหม่งานพิธีมงคลสมรสเป็นต้นครับ เรามาดูกันนะครับวงเครื่องสายวงแรกคือวงอะไรเอ่ยนะครับ วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวใช่ไหมครับนักเรียนชื่อวงก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวเพราะฉะนั้นจะมีเครื่องดนตรี กี่ชิ้นครับ อย่างละ1ชิ้นใช่ไหมครับเรามาดูกันวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวประกอบด้วยเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับประกอบด้วยซอด้วง1คันจะเข้1ตัว ซออู้1คันโทนมโหรี1ใบลำมนามโหรี1ใบชิง1คู่ขุยเพียงอ1เหล่าครับ ต่อมานะครับวงเครื่องสายอีก1วงคือวงเครื่องสายเครื่อง คู่นะครับ ชื่อวงก็บอกอยู่แล้วว่าวงเครื่องสายเครื่องคู่เพราะฉะนั้นเราจะมีเครื่องดนตรีเป็นคู่นะครับมาดูกันนะครับว่าวงเครื่องสายเครื่องคู่ประกอบด้วยเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับประกอบด้วย ซอด้วง2คันนะครับโทนมโหรี1ใบลำมนามโหรี1ใบกับ1คู่ซออู้2คันชิง1คู่มง1ใบฉาบเล็ก1คู่ขุยเพียงอ1เหลาจะเข้กี่ตัวครับ2ตัวนะครับและขุยลีบ1เหลาครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้รู้จักวงเครื่องสายไปแล้วนะครับ ครูมีคำถามท้ายบทนะครับมาให้นักเรียนร่วมกันตอบเช่นเคยนะครับ คราวนี้ต้องได้เต็มแน่นอนเลยครับ มาดูกันนะครับคำถามข้อแรกนะครับ คืออะไรเอ่ยคำถามข้อแรกของครูมีอยู่ว่า วงเครื่องสายประกอบด้วยเครื่องดนตรีประเภทใดเป็นหลักครับให้เวลา3วิพอ หมดเวลาคำตอบของครูคือเครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับข้อที่2นะครับคำถามของครูตั้งใจฟังนะครับนักเรียน คำถามของครูมีอยู่ว่า วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวแตกต่างจากวงเครื่องสายเครื่องคู่อย่างไรบ้าง ให้เวลา5วินาที หมดเวลาครับมาดูกันแนวคำตอบของครูจะเหมือนกับนักเรียนหรือเปล่าเอ่ยคำตอบของครูนะครับคือวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยวจะใช้เครื่องดนตรีดำเนินทำนองเครื่องละ1ชิ้นส่วนวงเครื่องสายเครื่องคู่จะใช้เครื่องดนตรีนะครับดำเนินทำนองอย่างละ2ชิ้นหรือเป็นคู่นะครับเช่นซอด้วง2คันซออู้2คันจะเข้2ตัวหรือคุยลีบคู่กับคุยเพียงอเป็นต้นครับ นะครับหลังจากที่เราได้ตอบคำถามกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับวงเครื่องสายเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันหลังบทเรียนนะครับวงเครื่องสายจะประกอบด้วยเครื่องดนตรีนะครับประเภทเครื่องดีดและเครื่องสีเป็นหลักนะครับ ส่วนมากจะใช้บรรเลงในงานมงคลหรืองานรื่นเริงต่างๆครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายไปแล้วนักเรียนเห็นความแตกต่างทั้ง2วงเลยใช่ไหมครับยังมีอีกหนึ่งวงนะครับในประเภทของวงดนตรีไทยเราคือวงอะไรครับนักเรียนตอบพร้อมๆกัน เก่งมากนะครับวงมโหรีเรามาดูกันลักษณะและรูปแบบของวงมโหรีจะมีลักษณะแบบใดนะครับวงมโหรีนะครับเป็นการผสมวงนะครับของเครื่องดนตรีทั้ง4ประเภทได้แก่เครื่องดีดสีตีเป่าหรือนะครับเป็นการรวมกันระหว่างวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายนะครับแต่อาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมเครื่องดนตรีให้มีขนาดที่ต่างกันและจะนำซอ3สายเข้ามาเพิ่มนะครับในรูปแบบของวงส่วนใหญ่นะครับจะใช้ในงานมงคลทั่วไปครับ มาดูกันนะครับวงมโหรีวงแรกนะครับคือวงมโหรีเครื่องเดียวนะครับเป็นไงชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าวงมโหรีเครื่องเดี่ยวต้องมีเครื่องดนตรีกี่ชิ้น1ชิ้นเก่งมากครับเรามาดูกันว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับวงมโหรีเครื่องเดี่ยวประกอบด้วยระนาดเอกมโหรี1รางใช่ไหมครับจะเข้ซออู้ซอสามสายซอด้วงขลุ่ยเพียงอชิงของวงใหญ่มโหรีโทนมโหรีและลำมนามโหรีครับ ต่อมานะครับวงที่2นะครับคือวงมโหรีเครื่องอะไรเอ่ยเครื่องคู่นะครับเมื่อกี้มีเครื่องเดี่ยวไปแล้วต้องมีเครื่องคู่แน่นอนเลยใช่ไหมครับเก่งมากเลยครับนักเรียน เรามาดูกันนะครับวงมโหรีเครื่องคู่จะมีเครื่องดนตรีเป็นคู่ใช่ไหมครับ นะครับเหมือนวงที่ผ่านมาที่เราเคยเรียนมาดูกันครับว่ามีเครื่องดนตรีอะไรบ้างนะครับประกอบด้วย ซอด้วงนะครับ2คันนะครับจะเข้2ตัวซอ3สาย2คันระนาดเอกมโหรี1รางระนาดทุ้มมโหรี1รางของวงใหญ่มโหรี1วงของวงเล็กมโหรี1วงคุยลิบ1เหลานะครับฉาบเล็ก ชิงมงกับพวงโทนมโหรีและรัมมนามโหรีครับ นะครับมาดูกันครับ วงสุดท้ายแล้วนะครับตั้งใจเลยครับนักเรียน คือวงอะไรครับไหนตอบพร้อมๆกัน วงมโหรีเครื่อง ใหญ่โอเคนะครับชื่อวงก็บอกอยู่แล้วเครื่องใหญ่ต้องมีเครื่องดนตรีเยอะแน่นอนเลยจริงไหมครับ นะครับมาดูกันนะครับมีอะไรบ้างวงมโหรีเครื่องใหญ่จะมีลักษณะนะครับเหมือนกับวงมโหรีเครื่องคู่แต่จะมีการเพิ่มนะครับ ระนาดเอกเหล็กมโหรีและระนาดทุ้มเหล็กมโหรีเข้ามาครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้รู้จัก วงมโหรีแต่ละวงไปแล้วนะครับ วันนี้ครูก็มีคำถามนะครับมาให้นักเรียนตอบคำถามกันนะครับ คำถามของครูมีอยู่ว่า วงมโหรีมีลักษณะเด่นอย่างไรให้เวลา3วิ โอ้นักเรียนของครูแย่งกันตอบใหญ่เลยโอ้นะครับครูฟังไม่ทันเลยนะครับมาดูแนวคำตอบของครูนะครับลักษณะเด่นของวงมโหรีนะครับมีเครื่องดนตรีครบทุกประเภทได้แก่เครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีและเครื่องเป่านะครับยังเป็นการผสมวงนะครับระหว่างวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายอีกด้วยครับ ตอบถูกใช่ไหมครับ มาดูข้อที่2นะครับคำถามของครูมีอยู่ว่านะครับตั้งใจฟังเลยนะครับ วงมโหรีนะครับมีการเพิ่มเครื่องดนตรีชนิดใดจากวงปี่พาทย์และวงเครื่องสายครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาครับ อะไรเอ่ย นะครับซอสามสายเก่งมากเป็นไงบ้างครับนักเรียน ตอบถูก ทั้ง2ข้อเลยใช่ไหมครับ มาดูข้อที่3นะครับคำถามของครูมีอยู่ว่าให้นักเรียนจำแนกเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงมโหรีเครื่องใหญ่ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดจัดอยู่ในประเภทอะไรบ้าง ให้เวลา10วิเลยแล้วกัน หมดเวลานะครับมาดูกันนะครับ ว่าตอบถูกทั้งหมดหรือเปล่าเอ่ยแนวคำตอบของครูนะครับคือ ถ้าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดจะมีจะเข้นะครับถ้าเป็นวงดนตรีประเภทเครื่องสีจะมีซอสามสายซอด้วงและซออู้ถ้าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าจะมีขลุ่ยเพียงอขลุ่ยอู้และขลุ่ยหลีบครับ ถ้าเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีจะมีนะครับระนาดเอกมโหรีระนาดเอกเหล็กมโหรีระนาดทุ้มมโหรีระนาดทุ้มเหล็กมโหรีฆ้องวงใหญ่มโหรี ฆ้องวงเล็กมโหรีโทนมโหรีลำมนามโหรีและเครื่องประกอบจังหวะต่างๆครับ เป็นไงบ้างครับทั้ง3ข้อ นักเรียนของครูได้เต็มกันทุกคนเลยนะครับใช่ไหมเก่งมากเลยครับเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจ หลังบทเรียนกันนะครับวงมโหรีนะครับจะประกอบด้วยเครื่องดนตรีทั้ง4ประเภทมารวมกันคือนะครับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีและเครื่องเป่านะครับ หรือเป็นการผสมวงระหว่างวงปี่พาทย์และ วงเครื่องสายนะครับใช้บรรเลงในงานมงคลครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้นะครับวงดนตรีทั้ง3ประเภทแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวงปี่พาทย์วงเครื่องสายและวงมโหรีนะครับวันนี้ ครูมี ชิ้นงานนะครับมาให้นักเรียนร่วมกันทำนะครับชิ้นงานของครูคือนะครับให้นักเรียนนะครับเลือกชมการแสดงวงดนตรีไทยจำนวน1วงย้ำนะครับ1วงเท่านั้นจากอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ต่างๆได้หมดเลยนะครับแล้วให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับว่าการแสดงดนตรีดังกล่าว นะครับแล้วบันทึกลงในแบบบันทึกที่ครูมีให้นะครับ โดยให้นักเรียนบอก1นะครับว่าวงดนตรีที่นักเรียนเลือกมาคือวงอะไร2นะครับวงดนตรีที่นักเรียนเลือกมามีเครื่องดำเนินทำนองอะไรบ้าง 3 วงดนตรีที่นักเรียนเลือกมามีเครื่องประกอบจังหวะอะไรบ้างและข้อ4ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ วงดนตรีที่นักเรียนเลือกมาให้ความรู้สึกนะครับกับนักเรียนอย่างไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกันนะครับ วงดนตรีไทยนะครับจะประกอบด้วยเครื่องดนตรี 4 ประเภท ได้แก่เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า โดยเครื่องดนตรีแต่ละประเภทสามารถนำมาบรรเลงร่วมกันให้เกิดความไพเราะได้ครับหลังจากที่นักเรียนได้ทำชิ้นงานเรื่องวงดนตรีไทยแล้ว ครูนะครับจะให้นักเรียนออกมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังหน้าห้อง โดยครูและเพื่อนๆจะร่วมกันประเมินนะครับ ว่าชิ้นงานที่นักเรียนทำนักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาชิ้นงานของนักเรียนให้ดีขึ้นไปครับ สุดท้ายนี้นะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องวงดนตรีไทยไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้วันนี้นะครับ ไปประยุกต์สร้างสรรค์งานดนตรีต่อไปนะครับ หรืออาจจะนำความรู้เรื่องวงดนตรีไทยวงต่างๆนะครับ ไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นนะครับ ได้รับรู้ต่อไปครับ ในส่วนของสาระดนตรีไทยนะครับ ยังมีเรื่องที่น่ารู้อีกมากมายเลยนะครับ พบกับครูชัยวัฒน์นะครับ คุดบุญได้ใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ